ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ วันจันทร์นะครับช่วงเย็นๆตอนสองทุ่มนะครับสองทุ่มครึ่งถึงร้านเรียบร้อยครับ รถแน่นเลยนะครับกลับมาก็ถึงแล้วนะครับ ไปดูนะครับว่าได้อะไรนะครับกลับมาบ้างนะครับแล้วก็รถที่สวยๆนะครับอ่ะเก็บงานเราถึงไหนแล้วนะครับไปชมกันเลยอันนี้เป็นรถที่รอส่งมอบกันแบบแน่นๆเลยนะครับอ่ารถที่รอส่งมอบ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ไปหนองกรุงศรีนะครับพรุ่งนี้นะครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี วันที่สิบหกครับส่งมอบนะครับ อ่าสามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับวันพุธนี้นะครับจะส่งมอบนะครับแล้วก็ แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้นะครับไปที่อำเภอกาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์ส่งมอบในวันที่สิบเก้า อ่า รถโซเอ่อรถโชว์นะครับรถงานสร้างเราออกมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เหลือพื้นยางเท้าเหยียบครับแล้วก็ ตัว กระจังข้างครับทีมช่างลืมใส่ให้นะครับอ่า ชุดใบดันใหม่นะครับของนาซา นะครับอ่ะเปิดแฟลชให้ดูสีครับ สี สีตรงตัวรถนะครับสีตรงตัวรถนะครับเป็นสีเดียวกันนะครับอ่างานสร้างครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับเทอร์โบ นะครับเซตเทอร์โบให้พร้อมครับชุดแต่งเต็มเสาค้ำหลังคานะครับเหลือพื้นยางเท้าเหยียบนะครับแล้วก็ แผงข้างครับแผงข้างมาใส่นะครับก็เรียบร้อยครับตัวนี้ได้ใบดันได้หางใหม่ใบดันใหม่หางใหม่เทอร์โบหนึ่งลูกนะครับอ่าราคาห้าแสนสามนะครับรวมโอนกรรมสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อคันนี้เด้อนะครับสี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับตัวนี้รอส่งนะครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อำเภอวานรนิวาสนะครับอ่าที่อำเภอเจริญศิลป์นะครับจังหวัดสกลนคร นะครับทางนู้นก็ จะเป็นฝั่งเต็นท์รถเราครับ พรุ่งนี้ก็ได้ยินข่าวมีป่านัดนะครับป่านัดนัดมา ดูรถหลายเจ้าเหมือนกันนะครับอ่า ทางนี้ก็จะเป็นป่ารอนะครับ ป่ารอก็จะรอป่าป่านัดมานะครับพรุ่งนี้นะอ่า หลากหลายคันหลากหลายรุ่นครับอ่าเรามีให้กับลูกค้าได้เลือกกันนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับรถไถมือสองก็ฝากไว้ด้วยนะครับกลับมาจากสปป.ลาวแล้วนะครับทริปนี้นะครับไปเที่ยวเวียงจันทร์มานะครับนัดก็ถึงร้านแล้วมีโปรโมชั่นนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับได้ชมกันเหมือนเดิมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับตอนนี้ หางตัดหญ้านะครับมารับเองนะครับนัดให้ส่วนลดพิเศษเลยนะครับตัวละ สองพัน บาทนะครับมารับเองที่หน้าร้านนะครับส่วนลดพิเศษ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับให้ไปเลยนะครับแล้วก็โรตารี่นะครับทุกตัวนะครับของใหม่นะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับส่วนลดจากราคาเต็มนะครับมารับกลับเองให้ส่วนลดตัวละ สามพัน บาทให้ยอยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวบอกไม่ให้ยอยอีกนะครับให้ยอยด้วยครบเลยนะครับลูกค้าก็สามารถเดินทางมารับได้นะครับอ่ะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆติดต่อสอบถามมานะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรืออีกหนึ่งสาขาที่แท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์มี เอ็ม ห้าพัน ครับมีจอห์นเดียร์มียันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับยันม่าสี่สิบห้าแรงม้านะครับ อ่า หลายคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด มี สาม คันนะครับ ยันม่าสามสิบเก้า แรงนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล สามหกศูนย์แปด มีทั้งหมด สี่ คันนะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทอีก หนึ่ง คันนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ